สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะเคยตรัสว่าอยากที่จะให้ยูเครนยอมเปิดเจรจาหรือว่ายอมเปิดการเจรจากับทางการรัสเซียโดยใช้คำว่ายูเครนวันนี้จำเป็นต้องมีการยกธงขาวเลขาธิการนาโต้เขาบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่ชาวยูเครนจะยอมแพ้ขณะเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการหยิบยื่นทางการความช่วยเหลือให้กับยูเครนนั่นน่าจะเป็นการเจรจาที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
เกิดเหตุระทึกนะครับเมื่อเครื่องบินลำเลียงของกองทัพรัสเซีย อิว เจ็ดสิบหก นะครับประสบเหตุตกหลังจากเพิ่งทะยานขึ้นจากสนามบินเนี่ยครับนี่ฮะคุณผู้ชม นี่เป็นเครื่องบินวินาทีที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็พบว่าเนี่ยครับ เครื่องยนต์ของเครื่องบินบางนั้นเนี่ยนะครับมันมีไฟลุกไหม้และท้ายที่สุดเนี่ยเครื่องบินลำนี้ก็ตกลงนะครับเป็นเหตุให้ผู้โดยสารเจ็ดคนลูกเรืออีกแปดคนรวมทั้งสิ้นสิบห้าคนเนี่ยคุณผู้ชมเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตามรายงานของกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าเครื่องบินลำเลียงลำนี้เนี่ยประสบเหตุตกที่ภูมิภาคอีวานโนโวเนื่องจากว่าเครื่องยนต์เครื่องหนึ่งของเครื่องบินนั้นเนี่ยเกิดไฟลุกไหม้และไม่มีผู้โดยสารหรือว่าลูกเรือรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวนะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวขณะที่คลิปวิดีโอนั้นก็บันทึกภาพนาทีสุดช็อกเครื่องบินลำเลียงที่เกิดไฟไหม้บริเวณเครื่องยนต์เอาไว้ได้ด้วยนี่ฮะ
โอ้โห
นี่คลิปที่มีการเผยแพร่กันออกมา
ค่ะ
นะท้ายที่สุดเนี่ยก็เรียกว่าดับยกลำนะครับ
อืมเสียชีวิตยกลำนะคะอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านของกองกำลังของรัสเซียเองเนี่ยมีการรายงานว่ายูเครนเนี่ยได้มีการยิงโดรนนะคะไปโจมตีคลังน้ำมันสองแห่งด้วยกันแห่งแรกเนี่ยคือในแคว้นดิจิตนอฟรากอฟในรัสเซียซึ่งห่างจากชายแดนยูเครนประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรอีกแห่งหนึ่งนะคะที่โดนโจมตีแล้วก็เกิดเพลิงไหม้นะเป็นคลังน้ำมันในเมืองโอรัลซึ่งห่างจากชายแดนยูเครนเนี่ยราวๆหนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรด้วยกันคือสองแห่งนะคะที่ยูเครนใช้โดรนไปโจมตีนะคะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานขณะที่เซอร์เกย์โซบินินรัฐมนตรีของรัสเซียเนี่ยบอกว่าทางด้านของรัสเซียเองก็มีการยิงสกัดโดรนได้หนึ่งลำนะคะแต่ว่าจุดที่โจมตีเนี่ยมันอยู่ใกล้กับสนามบินชูคอฟสกี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สนามบินนานาชาติในเมืองหลวงของรัสเซียขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียค่ะมีการแถลงการสรุปนะคะว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยสามารถยิงโดรนของยูเครนแล้วก็สกัดไปได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลำในหลายพื้นที่ของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นมอสโก เบลโกรอดเบรียนส์ครูคาลินิกาดแล้วก็รวมไปถึงทูล่าด้วยนะคะแต่ไม่ชัดเจนว่าสามารถทำลายโดรนของยูเครนได้ทั้งหมดหรือไม่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่ายูเครนเนี่ยพยายามที่จะมีการเปิดฉากโจมตี โรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็คลังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงของรัสเซียนะคะ บ้างก็ประสบความสำเร็จ บ้างก็สร้างความเสียหาย แต่ว่าจากการโจมตีนี้น่าจะเป็นหลักฐานชัดเจนถึงความพยายามในการพัฒนา หรือว่าความก้าวหน้าในการผลิตโดรนในประเทศนะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนได้มีการพัฒนาอาวุธที่มันสามารถโจมตีเป้าหมายไกลออกไป เจ็ดร้อย กิโลเมตร ซึ่งก็หมายถึงโดรน รวมไปถึงเป้าหมายในทะเลดำนะคะ ยังยังมีการใช้ซีโดรนหรือว่าโดรนผิวน้ำเนี่ยในการที่โจมตีเรือรบรัสเซียอยู่บ่อยครั้งด้วยค่ะ
ครับในขณะที่จากกรณีเกิดเหตุนะครับเรือรบของรัสเซียนั้นเนี่ยถูกโจมตีบ่อยครั้งในพื้นที่ทะเลดำมีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นสั่งปลดผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับเนื่องจากว่าล้มเหลวในการป้องกันการโจมตีจากฝ่ายยูเครนตามรายงานข่าวนั้นบอกว่าพลเรือเอกนิโคลายเยฟเมนอฟผู้บัญชาการกองทัพเรือได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากอยู่ในตำแหน่งนี้มานานกว่าห้าปีนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้าโดยทางด้านพลเรือเอกอเล็กซานเดอร์มอยซิเยฟผู้บัญชาการกองเรือภาคเหนือได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่รักษาการแทนและคาดว่าจะได้รับแต่งการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือคนใหม่อย่างเป็นทางการในอนาคตอันใกล้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับเรื่องนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียหรือว่าทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียเช่นเดียวกับบล็อกเกอร์สายทหารของรัสเซียก็ยังไม่มีใครยืนยันการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการกองทัพเรือว่าจริงหรือไม่แต่สื่อมวลชนบางส่วนในรัสเซียนั้นเริ่มที่จะมีการรายงานข่าวเรื่องนี้นะครับส่วนสาเหตุที่คาดว่าทำให้พลเรือเอกเยฟมินอฟถูกปลดเป็นเพราะสถานการณ์แนวรบด้านทะเลดำโดยเฉพาะคาบสมุทรไครเมียที่ยูเครนนั้นสามารถโจมตีและจมเรือของกองทัพรัสเซียได้หลายลำทั้งที่กองทัพเรือของยูเครนนั้นมีขนาดเล็กกว่ากองทัพเรือของรัสเซียยูเครนอ้างตลอดสองปีที่ผ่านมาของการสู้รบว่ากองทัพสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักจมเรือของกองทัพรัสเซียไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สถาบันฮัดสันในสหรัฐอเมริกาซึ่งทำการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านความมั่นคงมีการประเมินว่าหากการสู้รบยืดเยื้อไปถึงปีหน้ากองทัพรัสเซียอาจจะสูญเสียเรือถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันขณะเดียวกันนั้นคิริโลบูดานอฟหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองกองทัพยูเครนประกาศว่าชุดปฏิบัติการพิเศษของยูเครนในทะเลดำนั้นก็เตรียมความพร้อมโจมตีเป้าหมายในคาบสมุทรไครเมียอีกครั้งในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ซึ่งจะเป็นวันครบรอบ สิบ ปีของการที่ไครเมียนั้นถูกผนวกเป็นดินแดนของรัสเซียนั่นเองซึ่งทางด้านคิริโลบูดานอฟย้ำว่าจะไม่ปล่อยให้รัสเซียครอบครองทะเลดำหรือคาบสมุทรไครเมียซึ่งเป็นพื้นที่ของยูเครนอย่างเด็ดขาดครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะเคยตรัสว่าอยากที่จะให้ยูเครนยอมเปิดเจรจาหรือว่ายอมเปิดการเจรจากับทางการรัสเซียโดยใช้คำว่ายูเครนวันนี้จำเป็นต้องมีการยกธงขาวปรากฏว่าเรื่องนี้ค่ะกระทรวงการต่างประเทศยูเครนมีการเรียกทูตวาติกันเข้าพบเพื่อแสดงความผิดหวังอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็บอกว่า การที่คำพูดของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นเนี่ยเท่ากับว่าทำให้การใช้กำลังเนี่ยเป็นเรื่องถูกกฎหมายแล้วก็ทำให้หลักกฎหมายระหว่างประเทศนั้นถูกละเลยมากขึ้นไปอีกขณะที่ทางด้านของโฆษกรัฐบาลรัสเซียอย่างเดมิทรี เปสคอฟนะคะก็บอกว่าสิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสท่านทรงได้ตรัสเอาไว้ในการเปิดให้มีการเจรจากันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้และก็ย้ำจุดยืนอีกครั้งหนึ่งว่ารัสเซียนั้นพร้อมที่จะมีการเปิดกว้างสำหรับเรื่องของสันติภาพเสมอแต่น่าเสียดายที่ทุกครั้งที่มีคำพูดของพระองค์หรือว่าคำแถลงการจากฝ่ายอื่นๆหรือแม้กระทั่งของรัสเซียเองก็ตามมักจะถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยก่อนหน้านี้เนี่ยข้อเสนอของรัสเซียตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่ว่ายูเครนจะต้องยอมสละดินแดนทั้งหมดที่กองทัพรัสเซียยึดไว้นะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยสิ่งที่รัสเซียชี้ไปอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการที่ชาติตะวันตกหยิบยื่นเรื่องของความพ่ายแพ้เชิงยุทธศาสตร์ให้กับรัสเซียนั้นเป็นความคิดที่ผิดโดยเฉพาะเรื่องของการกระทำที่ผ่านมาหลักฐานที่ผ่านมานอกจากนี้นะคะความคิดเห็นเพิ่มเติมจากเลขาธิการนาโต้อย่างเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเนี่ยก็พูดถึงประเด็นเรื่องนี้เช่นเดียวกันและบอกว่าการเจรจาเนี่ยจะช่วยให้ยูเครนสามารถคงไว้ซึ่งความเป็นรัฐอิสระและก็มีความเป็นอธิปไตยได้ก็ต่อเมื่อวลาดิเมียร์ปูตินนั้นรู้แล้วว่าเขาไม่มีทางที่จะชนะในสนามรบถ้าเกิดว่าต้องการทางออกที่มันเป็นสันติหรือว่ากระบวนการเจรจาสิ่งที่นาโต้บอกว่าต้องทำก็คือต้องมอบการสนับสนุนทางทหารให้กับยูเครนเมื่อผู้สื่อข่าวเนี่ยถามเลขาธิการนาโต้ซ้ำอีกว่านั่นหมายความว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาต้องพูดถึงเรื่องธงขาวใช่หรือไม่ตัวเขาบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่ชาวยูเครนจะยอมแพ้ขณะเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการหยิบยื่นทางการความช่วยเหลือให้กับยูเครนนั่นน่าจะเป็นการเจรจาที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ครับก็คือเท่ากับว่าเลขานาโต้นั้นยังไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยเข้าสู่โต๊ะเจรจาซึ่งเขาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปเจรจานั้นเนี่ยน่าจะชาวยูเครนนั้นเนี่ยน่าจะไม่เห็นด้วยและสิ่งที่เป็นอันตรายนั้นก็คือเท่ากับว่ามันจะเป็นอันตรายต่อชาติของยุโรปด้วยนะฮะก็คือเหมือนเลขานาโต้นั้นเนี่ยนะครับก็เป็นห่วงตัวเองอะนะฮะเป็นห่วงยุโรปว่าถ้ายูเครนเนี่ยเข้าสู่โต๊ะเจรจานั้นก็จะเป็นอันตรายต่อสหภาพยุโรปนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นนาโต้ปั่นมาโดยตลอดว่าเมื่อไหร่ยูเครนแพ้นั้นเนี่ยครับรัสเซียก็จะเป็นภัยคุกคามต่อสหภาพยุโรปเลยรัสเซียนั้นจะขยายสงครามเนี่ยเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆของยุโรปแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับมันกลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐนะครับได้มีการเปิดเผยผลของการประเมินเกี่ยวกับภัยคุกคามในปีนี้แหละครับคุณผู้ชมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นำไปรายงานต่อรัฐสภาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยการศึกษานี้เป็นการสะท้อนข้อมูลจาก ซี ไอ เอ และหน่วยข่าวกรองอื่นๆอีก สิบเจ็ด หน่วยของสหรัฐอเมริกาที่คาดการณ์ว่ารัสเซียนั้นเนี่ยกำลังดำเนินการที่ไม่สมดุลในแบบที่ต่ำกว่าเกณฑ์ของความขัดแย้งทางทหารที่ได้มีการคำนวณกันไว้ก่อนหน้าและสรุปได้ว่ารัสเซียนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางทหารโดยตรงกับนาโต้และมีการปรับนโยบายเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามโลกอีกด้วยนะครับตามรายงานนั้นได้ระบุว่ารัสเซียยังคงเป็นศัตรูที่มีความยืดหยุ่นและมีความสามารถในหลากหลายขอบเขตและความพยายามที่แสดงให้เห็นว่ากำลังปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง แต่ก็บ่อนทำลายสหรัฐและชาติตะวันตกอย่างไรก็ดีความขัดแย้งในยูเครนก็ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อรัสเซียและทำให้พันธมิตรเข้มแข็งขึ้นแต่การที่รัสเซียกับจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือพยายามกระชับความสัมพันธ์กันเพื่อสนับสนุนการผลิตด้านกลาโหมและเศรษฐกิจถือเป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับชาติตะวันตกและพันธมิตรเช่นเดียวกันตามรายงานนั้นระบุนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียน่าจะเชื่อว่ายุทธศาสตร์ตัวเองในยูเครนกำลังประสบความสำเร็จและความช่วยเหลือจากตะวันตกที่มีอยู่ต่อยูเครนนั้นเริ่มที่จะลดลงซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะสงครามอิสราเอลและฮามาสซึ่งหน่วยข่าวกรองสหรัฐได้ยอมรับว่ากองกำลังรัสเซียนั้นกำลังขยายสมรภูมิรบเข้าไปในอดีตสาธารณรัฐโซเวียตมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและกำลังได้รับประโยชน์จากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของความช่วยเหลือทางทหารของชาติตะวันตกเนื่องจากพันธมิตรเช่นสหรัฐหมดเงินทุนสนับสนุนยูเครนไปกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่ทางด้านวิลเลียมเบิร์นผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ครับก็ได้กล่าวกับสมาชิกข่าวกรองในคณะกรรมการวุฒิสภาสหรัฐว่าสหรัฐกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกที่สำคัญยิ่งในแง่การให้ทุนสนับสนุนยูเครนทำสงครามกับรัสเซียต่อไปหรือไม่โดยหากมีความช่วยเหลือเพิ่มเติมยูเครนก็สามารถรักษาแนวหน้าของตนเองไว้ได้และอาจจะโจมตีลึกไปถึงไครเมียพร้อมมุ่งเป้าไปที่กองเรือทะเลดำของรัสเซียต่อไป ซึ่งก็บอกว่าในช่วงต้นปีหน้าครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ถ้าหากไม่มีความช่วยเหลือเพิ่มเติมในปีนี้เราก็จะได้เห็นสถานการณ์ในแบบอาฟดิฟกากันมากขึ้นนั่นก็คือหมายความว่าจะมีการสูญเสียพื้นที่ให้กับรัสเซียมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สหรัฐออกมาประเมินนะครับว่าไม่พบว่ารัสเซียนั้นเนี่ยต้องการที่จะเผชิญหน้ากับนาโต้โดยตรงหรือว่าต้องการขยายสงครามไปสู่สงครามขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าสงครามโลกแต่อย่างใดครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ